ได้คุยกันพอได้ ถามสารทุกข์สุขดิบนะคะถ้าไปสองคนนี่คือโอ้นะคะรุงรังมากๆทุกคนมันรุงรังกระเบื้องหลังคาโดยเฉพาะขายเหล็กโดยเฉพาะ ขายเฉพาะทางอ่ะเยอะนะคะขายเฉพาะทางนี่แหละโปรไฟล์สวยๆนะคะ
ไหนดูสิหมดหรือยัง
นินนัทเหรอนิดแนทเหรอ นินแนทเหรอ
อุ้ย อุ้ย ออกแล้วออกแล้วมันหุบเข้าไปแล้ว
ไม่ได้ขอบคุณกำลังใจมากๆขอบคุณตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะคะมาส่งกำลังใจพี่น้ำบอกเป็นอย่างดอกพี่สุพรรณีคนไทยใน USA นะคะมากับสุพรรณีเนาะฝึกฝนอยู่ จะทำวิดีโอเป็น AI ใช่คนนิยมกันมากๆเลยนะคะอุ้ยทุกคนมดกัด ใส่ที่ครอบฟันนะทุกคนจะพูดไม่ชัดนะพูดไม่ชัด พี่น้ำบอกเป็นอย่างดอกสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่วีรชนนะคะสิริวัฒนภัยบูลย์นะคะพี่สุพรรณีอยู่เด้อนะคะไอวีเก็บมุ้งระบ่อเที่ยขอบคุณกำลังใจมากๆเลยแวะส่งกำลังใจกันเนาะเจ็ดดวงตานะคะขอบคุณมาแล้วมาแล้วพี่ต้อมสวัสดีค่ะ เป็นที่ระบบเราต้องออกจากบ้านอื่นกลับมาส่ง แหละในการปลูกองุ่นทุกคนประสบความสำเร็จปลูกในมุ้งนะปลูกในมุ้งปลูกในมุ้ง มีหลายสายพันธุ์นะคะสายทุ่มไหมเพราะว่าวันนั้น2 ทุ่มกว่าแอนขับรถผ่านเห็นนะคะเห็นยังเปิดร้านอยู่นะคะแต่อุ้ยเจ้าของหลายล้านสิบวิวนะมาไหมเนี่ยนะคะ ถ้าไม่แวะนี่งอนกันเลยนะเนี่ยผลแล้วเพราะบางคนหรือเปล่าใช่ไหม เอ๊ หรือว่ามันมี limit ของมันในการมาแล้วมาแล้วนะคะมาแล้วมาแล้วนะคะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยนะ นี่ Thank you for star <laughs> พี่ปอนปอนสวัสดีค่ะป่าปอนสวัสดีค่ะพี่นินบ่าวนินใคร่ครวญนะคะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยส่งกำลังใจนะผลมะม่วงกำลังออกนะคะเดี๋ยวรอส่งคุณตาก่อนไอ้นี่จะไปเที่ยวกลับไปเที่ยวอีกรอบทุกคนองุ่นหวานมากๆแต่ว่ายังลูกไม่ใหญ่นะคะยังเขาก็ประสบความสำเร็จพี่น้อยล็อกประตูบ้านเลยนะคะล็อกประตูบ้านให้ด้วยล็อกกุญแจให้ด้วยนะพี่น้อยแอนนี่ลงแล้วนะขอบคุณเป็นบ้านพี่พิงพาเพลินนะขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณกำลังใจนะแวะมาส่งกำลังใจเดี๋ยวก่อนใครเป็นใครนะคะพี่สุพรรณีบอกว่าทุกคนคิดถึงทุกคนเลยนะไม่เจอกันไลฟ์สดนะคะช่วงนี้ก็ลงคลิปบนไปนะไอวีไปเที่ยวสวนองุ่นพี่เต้เหรอไม่แถวบ้านแถวบ้าน เป็นของท่านประหลัดนะคะอยู่แถวบ้านทุกคนครับพี่นะคะใจสั่งให้รักเนี่ยเหมือน อะไรนะไฟให้ก็เลยก็อี กำลังใจจากพี่กาญจนาด้วยนะคะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยที่แวะมาส่งกำลังใจพี่สมควรนะคะจะถามพี่สมควรซะหน่อยว่าคุณแล้ว <laughs> สวัสดีน้องแอนคนน่ารักสวัสดีค่ะพี่เคเมื่อกี้ไปจ่องดังที่ Facebook ไปแล้วนะคะตอนนี้กำลังดังที่บ้านแดงมากๆเลยนะคะสำหรับบ้านอรุณนะใช่คนนั้นหรือเปล่านะเดี๋ยวนะ หล่อลุยนะหล่อมากหล่อมาก เอารูปหล่อๆนี้ขึ้นหน้าฟีดน่าจะได้ลูกเรือแบบนะ เกาหลีเลยนะชื่อนายพอดีครับสวัสดีครับนายพอดีสุดหล่อนะคะมาจากขอบคุณพี่จารุณีนะคะขอบคุณ พี่ศักดิ์นะคะปั้นพี่บ่าวนินใคร่ครวญนะคะอันนี้ขอบคุณมากๆเลยพี่นงรัก หูดังปึ่ง พี่แอนนี่ครับมีเรื่องอะไรมาบอกอะไรอะไรเล่ามาเล่ามาอุ้ยเจ้าของหลายล้านสิบวิวนะมาไหมเนี่ยนะคะ ถ้าไม่แวะนี่งอนกันเลยนะเนี่ยผลแล้วผลแล้วงูนี้นะยังไม่เคยกิน <coughs> ไปนั่งถ่ายทอดสดอยู่ทุ่งนาเหรอใต้ต้นบักม่วงนะคะที่มาส่งกำลังใจนะสวยสดใสส่งกำลังใจขอบคุณวันนี้มาสีสดใสเลยนะพี่กั้งมาแล้วมาแล้วนะคะขอบคุณบีบีมากเลยและมาส่งกำลังใจน่าจะเป็นเพื่อนกันแล้วเนาะหรือว่าเคยมาครั้งแรกนะคะสำหรับไลฟ์สดเนาะมาครั้งนะ เกาหลีเลยนะชื่อนายพอดีครับสวัสดีครับนายพอดีสุดหล่อนะคะมาจากสมชายทั้งไลฟ์เลยนะไลฟ์นั้นทั้งไลฟ์เลยนะคะเรียกแต่พี่สมชายเนาะ สมหมายสุชายายจันทร์คนพัดถิ่นขอบคุณลุงทิศช่วงพานเลาะนะคะขอบคุณมากๆอุ้ยดวงตาขึ้นเยอะมากเลยทุกคนสวัสดีค่ะไลฟ์ไปไลฟ์แค่35 นาทีเองนะคะไปส่งก็ไม่ได้ทุกคนนะ
อย่าไม่เปียก
วันหน้ามาต้องดึงขาไว้แล้วนะต้องดึงขาไว้แล้วนะขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณพี่เต้วันนี้รู้จักทุกท่านนะจากบ้านพี่จิตที่มานะคะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยที่แวะมาส่งกำลังใจนะพี่อย่าเพิ่งงอนไปนะ คุณนินเนตนะคะอย่าเพิ่งงอนไปนะขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยส่งของขวัญให้ด้วยนะคะขอบคุณนะขอบคุณทุกกำลังแบบ มาอีกหลายหมื่นคนนะคะ ลูกเรือน่าจะได้เพิ่มอีกหลายหมื่นคนนะพี่เต้นะคะ หล่อหล่อหล่อจริงหล่อจริงนะหล่อจริง เราไปเท่าไหร่แล้วทุกคนกลับสิ้นเดือนนะคะกลับสิ้นเดือนพี่หนิงกลับสิ้นเดือนนะคะเดี๋ยวคุณตากลับวันที่ ไปให้กัน เหมือนเคยครับขอบคุณกำลังใจจากพี่มนตรีแฟนเพจนะคะยินดีได้แล้วมันก็จะขึ้นแล้วมันก็จะขึ้นเห็นพี่มงคลสวัสดีค่ะมงคลแฟนเพจนะคะมากับโปรไฟล์นะมงคลนะคะจากขอนแก่นเลยนะมาไกลจากขอนแก่นเนาะ พี่ปอนปอนน่าจะอยู่ไม่ยุ่งนะคะไม่ยุ่งแต่เหมือนแบบว่า เขาใกล้จะกลับแล้วทุกคนต้อง อะไรดูแลเขานิดนึง อาจเป็นเฉพาะพี่สมควรปิดร้านกี่โมงคะปิดร้านกี่โมงนะพี่สมควรนะคะน่าจะปิดร้านดึกไหม3 4 5บ้างนะวันนี้ยังหนาวอยู่ไหมเมื่อวานนั้นถามน้องบอกว่าเป็นยังไงบอกว่าสโนตก บอกว่าหิมะตกครับพี่นะคะใจสั่งให้รักเนี่ยเหมือน
อะไรนะไฟให้ก็เลยก็ยี
นอนได้แล้ว พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้องนะคะ กลัวแพ้หนูหรือไงนี่นะคะนอนได้ชาพรนะคะจันทพรเหรอขอบคุณกำลังใจมาพี่พีเคนะคะแล้วก็อีกบ้านหนึ่งทุกคนนะสาวสวยนะคะเราเคยเป็นเพื่อนกันแล้วนะคนนี้นะได้แวะมาส่งกำลังใจให้ใหม่นะคะขอให้เฮงเฮงปังปังขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่นินเนตรนะคะพี่นินเนตร คะเพราะว่าบางบ้านเนี่ยขึ้นไปประมาณ30นาทีอ่ะถึงจะรอส่งได้เนาะ บ้านพี่พีเคเหมือนกันเมื่อกี้เข้าไปหลายรอบเลยนะคะก็หมดมากเลยนะส่งกำลังใจ เมื่อกี้เจอ เพื่อนหลายๆคนอยู่อีกห้องนึงนะเดี๋ยว ค่อยว่ากัน <laughs> สีสันเพราะบางคนหรือเปล่าใช่ไหม เอ๊ หรือว่ามันมี limit ของมันในการ เขาชื่อเพราะมาก นินเนตร <laughs> เย็นหน่อยเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้มีใส่บาตรตอนเช้านะคะที่บ้านที่ย่านะคะที่บ้านย่าที่บ้านย่าวันนี้มี ศุกร์ที่อเมริกาวันเสาร์ตอนเช้าวันเสาร์ตอนเที่ยงนะเสาร์ตอนเที่ยงนะของเมืองไทยนะคะขอบคุณกำลังใจมาก ก็ เอาที่สะดวกทุกคนอุ้ย พี่นี้สวัสดีค่ะอุ้ยดึกมากแล้วดึกมากแล้วนะครับผมไอวีมาแล้วครับนั่งลำโพงไหนดีไอวีนะลำโพงซ้ายหรือลำโพงขวานะคะนั่งลำโพงไหนดีวันเข้าไปหลายรอบเลยแต่ส่งไม่ได้บ้านพี่พีเคนะคะ ไม่รู้บ้านคุณยายไทยได้แล้วก่อนนะคะหลวงพี่นะคะนิมนต์ลงมาก่อนนะดึงขาไว้ก่อนนะคะจะบอกอยู่พี่ก้างไปไหนเนาะวันนี้ พี่ก้างอาทิตย์ครับผมไอวีมาแล้วครับนั่งลำโพงไหนดีไอวีนะลำโพงซ้ายหรือลำโพงขวานะคะนั่งลำโพงไหนดีขึ้นละ ว่าเจอคอมเมนต์อันนี้บล็อกเลยนะคะบล็อกบล็อกทุกคนบล็อกได้บล็อกนะ7 8แหละในการปลูกองุ่นทุกคนประสบความสำเร็จปลูกในมุ้งนะปลูกในมุ้งปลูกในมุ้ง มีหลายสายพันธุ์นะคะสาย นอนได้แล้ว พี่ก้องพี่ก้องพี่ก้องนะคะกลัวแพ้หนูหรือไงนี่นะคะนอนได้เย็นหน่อยเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้มีใส่บาตรตอนเช้านะคะที่บ้านที่ย่านะคะที่บ้านย่าที่บ้านย่าวันนี้มี นี่เป็นของพี่พิงค์ไหมพี่พิงค์พาเพลินไหมสวัสดีค่ะแต่ทำไมเป็นโปรไฟล์เนาะพี่ชินกับรูปเก่า <laughs> ความสุขจากพี่ทองสาทักทายเนาะขอบคุณกำลังใจทุกๆบ้านเลยทุกคนอ้ายสี่ดวงตานะคะเพื่อนหลังบ้านเยอะเลยนะคะพี่ทองสาพี่สุพันนีมากับพี่